ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะพาเพื่อนๆมาตอนมะละกอนะคะ เนื่องจากมะละกอต้นนี้ของพี่เกษตร มาขึ้นอยู่ในวงดอกไม้นะคะ ซึ่ง เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์ดำเนินนะคะ ลูกยาวแล้วก็ทานได้ทั้งสุกแล้วก็ส้มตำนะคะ ก็เลยจะตอนออกไปหนึ่งต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราตอนไปแล้วนี่ก็ไอตอของเขานี่ก็สามารถออกลูกได้นะคะ แล้วมะละกอที่เราตอนไปนี่ก็จะ อาจจะเป็นมะละกอต้นเตี้ยไปเลยค่ะ ก็จะเป็นการตอนอแบบวิธีของพี่เกษตรนะคะ ก็จะเตรียมดินนะคะ ดินเหนียว ใส่ถุง ไว้นะคะ แล้วก็จะมีมีดนะคะ ก็จะ นับลงมาจากยอดนะคะ ประมาณ สามสิบเซนนะคะ เราก็จะ ตัด ช่วงนี้นะคะ บากเป็น ปากฉลามฟันฉลามนะคะ ขึ้นไปแบบนี้ ต้องอยู่ใต้ไอ้นี่นะคะ อาจจะเหนียวนิดนึง ก็จะ ก็จะให้เขาลึกประมาณครึ่งหนึ่งของ มะละกอนะคะ ต้นลำต้นของมะละกอนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยว ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะ มีดจะเลยไปแล้วก็ทำให้ต้นขาด ไม่ใช่ว่ามีดพี่เกษตรไม่คมนะ คือพี่เกษตรกลัวเขาเลยไปค่ะ เสียดาย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้ ไม้ค่ะ เราก็จะหาไม้มา มาไอ ขัดไว้ไม่ให้เนื้อของมะละกอชนกันนะคะ เนื้อเยื่อนะคะ เราก็จะเอาไม้ยัดเข้าไปนะคะ ให้ เราก็ดันไม้ขึ้นไปประมาณ คือไม่ให้เนื้อมะละกอเขา มาติดกันเนื่องจากเขาจะได้ออกรากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ดินเหนียวนะคะ ใส่ถุง อันนี้ของพี่เกษตรจะเป็นถุงไฮโซนะคะ เราก็จะเอามีดปาดตรงกลางนะ นี่ค่ะ ให้มีลักษณะแบบนี้นะ เราก็ปิดไปที่แผลที่เรา ทำการบากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา เชือกปอนะคะ ใช้เชือกปอมัด เพื่อพยุง ดินที่เราทำ เต้าไว้ ตอนมะละกอนะคะ แล้วเราก็จะได้มะละกอพันธุ์ลูก สวยต้นเตี้ยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเสร็จละ ประมาณสามสิบวันนะคะหรือหนึ่งเดือนก็จะ รากเขาก็จะเดินเต็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดอยู่ประมาณนี้ค่ะ ใช้เลื่อยมาเลื่อยประมาณนี้นะคะ วิธีปลูกเวลาเราปลูกเราก็จะโน้มลง ทะแยงลงนะคะคือต้นให้ต้นเขานอนนิดนึงก็จะได้ต้นเตี้ยนะคะ แล้วเราก็หาไม้ค้ำ ค่ะเสร็จแล้วค่ะวิธีการตอนมะละกอนะคะให้ได้สายพันธุ์เดิมแล้วก็ต้นเตี้ย แล้วก็ เราก็จะได้มะละกอพันธุ์นี้ ไว้ปลูก ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะในสวนของเรา ก็จะเป็นการตอนในแบบของพี่เกษตรนะคะ อันนี้ของพี่เกษตรนี่ใช้ดินเหนียวนะคะ นะคะ ก็จะอยู่ใน กระถางดอกไม้ ซึ่ง นกคงจะคาบเอาเมล็ดลงมากินนะคะ ค่ะ พี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่เกษตร เดี๋ยวพอเขาออกรากแล้วเดี๋ยวพี่เกษตรก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ